ทุกๆคนปรับโปรใหม่โค้งสุดท้ายของปี มูลค่าเป็นล้านห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Benz GLA 200 AMG นะครับ คันนี้บอกเลยปี 2022 สีดำน่าใช้งานรุ่นท็อปออปชั่นเต็ม AMG Dynamic ด้วยนะฮะ และใครสนใจคันนี้ประหยัดเป็นล้านเลยนะ คันนี้นะครับ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้นครับ ยังไม่พอเรามีอีกคันนะฮะ คันนี้ GLA 200 AMG Dynamic ปี 2022 ไมล์เพียงแค่ 77,000 โล ประหยัดไปเป็นล้าน ขอเสนอค่าตัวเขาเท่ากันครับ 1,259,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับใครนะครับที่ชอบปีใหม่ๆ ห้ามพลาดคันนี้กับ GLA 200 AMG Dynamic เช่นเดียวกันรุ่นท็อปออปชั่นเต็มปี 2024 ครับ 1,259,000 บาทครับ สมรรถนะดีรุ่นท็อปออปชั่นเต็ม แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ห้ามพลาดกับ Mini Cooper คันนี้เลย และนี่ก็คือ Countryman ครับปี 2022 เสนออยู่ในโปรนี้นะครับ เพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น สภาพสวยดีไซน์ทันสมัยออปชั่นต่างๆ น่าใช้งานครับ และนี่นะครับ นี่อีกคันนึงนะฮะ นี่คือ Mini Cooper S เช่นเดียวกัน Countryman ปี 2021 ประหยัดงบได้อีกนะฮะ คันนี้ขอเสนอเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นครับ รถไฟฟ้าเราก็มีนะครับ นี่ใครเป็นทาสแมวห้ามพลาดกับ oragoodcat 500 Ultra คันนี้รุ่นท็อปออปชั่นเต็มปี 2022 ด้วย แต่ก่อนนี่เป็นล้านเลยนะ คันนี้นะครับ อยู่ที่ ONE2AUTO ในโปรนี้นะครับ เพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นครับ โปรดีๆ แบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ สนใจคันไหนก็เลือกเข้ามาได้เลยที่ด้านล่างนี้นะ ติดต่อมาได้เลยครับ ONE2AUTO ของเรานะครับ มีรถมากกว่า 250 คันให้คุณได้เลือกและรถทุกคันนะครับมี warranty ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโล คุ้มครอง 128 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้า ONE2AUTO ได้ และก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ 061-674-5885 ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ